แขนสองคนนี้อายุเท่าไหร่ ดูไม่ออกละสิ งั้นเรามาลองสัมผัสดู
เนียนนุ่ม ว้าว ผิวชุ่มชื้นอีกด้วย แค้นคนเดียวกันหรือเปล่าคะ งั้นเดาว่า คนซ้ายอายุ 18 คนขวาอายุ 25 ค่ะ
เรามาดูอายุจริงของพวกเขากัน
ว้าว
ผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น เพราะพวกเขาใช้กิฟฟารีนไฮยา Anti-Aging Shower Gel และกิฟฟารีนไฮยา Anti-Aging Body Lotion เติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย Natural Hyaluron 100% Shea Butter วิตามินอ e, ีและ jojoba oil ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นยาวนาน ถนอมผิวให้เนียนนุ่ม แข็งแรง
กิฟฟารีนไฮยา Anti-Aging Body Lotion และกิฟฟารีนไฮยา Anti-Aging Shower Gel